สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ พบกับครูต่ายนะคะ กับการเรียนออนไลน์กันค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้พบกับครูแป้ง แล้วก็ครูบาสในเรื่องของคำควบกล้ำแท้นะคะ สำหรับในวันนี้ ครูต่ายจะมาให้ความรู้เด็กๆในเรื่องของคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ คำควบกล้ำไม่แท้เป็นยังไง เรามาดูกันค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ พร้อมแล้วไปกันเลย คำควบกล้ำไม่แท้ หมายถึงคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำแต่ไม่ออกเสียงคำควบกล้ำนั้นๆ แบ่งออกเป็นสองชนิดก็คือ หนึ่ง คำควบกล้ำไม่แท้ที่ออกเสียงพยัญชนะทรเป็นเสียงซอ เด็กๆมาอ่านตามครูต่ายทีละคำกันเลยนะคะ ทราย อ่านว่า ทราย ทราบ อ่านว่า ทราบ ทรง อ่านว่า ทรง ต่อไปเด็กๆลองมาอ่านคำสองพยางค์กันนะคะ อ่านตามครูต่ายทีละคำเหมือนเดิมนะคะ ต้นไทร อ่านว่า ต้นไทร ทรุดโทรม อ่านว่า ทรุดโทรม สวดทรง อ่านว่า สวดทรง อินทรีย์ อ่านว่า อินทรีย์ ทรัพย์สิน อ่านว่า ทรัพย์สิน พุทธา อ่านว่า พุทธา นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่า คำทุกคำเนี่ยมีพยัญชนะทรควบกล้ำอยู่ แต่เวลาเราอ่านออกเสียง อ่านออกเสียงเป็นเสียงซอทุกคำเลยใช่ไหมคะ ชนิดที่สองก็คือ คำควบกล้ำไม่แท้ที่ออกเสียงพยัญชนะตัวหน้าเท่านั้น นักเรียนลองมาดูทีละคำและอ่านออกเสียงตามครูต่ายทีละคำเลยนะคะ จริง อ่านว่า จริง สร้าง อ่านว่า สร้าง เศร้า อ่านว่า เศร้า ต่อไปเด็กๆลองมาดูคำอ่านที่เป็นสองพยางค์นะคะ แล้วอ่านตามครูต่ายไปทีละคำเลยนะคะ โศกเศร้า อ่านว่า โศกเศร้า สายสร้อย อ่านว่า สายสร้อย สระน้ำ อ่านว่า สระน้ำ สระผม อ่านว่า สระผม เสแสร้ง อ่านว่า เสแสร้ง ส่งเสริม อ่านว่า ส่งเสริม เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ คำควบกล้ำไม่แท้ไม่ใช่เรื่องยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจหรือยังอ่านออกเสียงไม่ค่อยถูกต้อง กลับไปดูคลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วกลับมาทำใบงานด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆอ่านบ่อยๆ เด็กๆก็จะอ่านเก่ง แล้วก็จะอ่านได้ทุกคำ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ